ณ เมืองหมู่แปด เดอะซิตี้
ฮะ น้ำท่อมเหยือกหนึ่ง ข้ามีนามว่าอาสุดข้ามาตามหาชายผู้นี้ ซึ่งมีค่าหัวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมัดซึ่งทางการต้องการตัวมาก
หมู่แปดเดอะซิตี้ไม่มีชายผู้นี้หรอก แล้วทำไมเจ้าจึงมาตามหาชายในภาพนี้ ฮึม งั้นแกคงมาผิดที่นั่นแหละ สิ่งที่แกต้องการอะไม่มีหรอกทีเนี้ย
แกกำลังโกหกอะไรฉันอยู่
ฉันไม่มีอะไรต้องโกหกคนอย่างแก
ฉันว่าแกกำลังมีพิรุธ
ฉันไม่ได้มีพิรุธฉันเปล่า นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะนี่มันทิ้งของฉัน มีปืนก็ไม่บอกนักเลงไม่จริงนี่ว่า เนี่ยกูเจอข้างนอกนะคนจริงเขาไม่ใช้อาวุธหรอกกำปั้นนี่ใส่กัน
มึงคือคนในภาพใช่ไหม
เออ กูเองนี่แหละ
เฮ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าไปห้ามกับมันเลย
ตัดผมให้หน่อย ข้าตามหาตัวเองมานานแล้ว ตามตัวเองยากจริงๆสมกับที่เขาล่ำลือเอาไว้
โหยชิบหาย แค่มาตัดผมกูนึกว่ามึงจะมาฆ่าใคร
แล้วมึงจะทำท่าปาดคอทำไม
ที่วาดคอเนี่ย คือให้เองอ่ะโกนหนวดและตัดผมของข้า
ทีหลังมึงก็พูดสิ ใครจะไปรู้กูคิดมึงจะมาฆ่ากู แอคอยู่นั่นแหละ
นี่มึงยังไม่ตัดมึงยังแอคขนาดเนี้ยตัดเสร็จมึงจะแอคขนาดไหน
ไปกูจะตัดให้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผมก่อนไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมนั่นเอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปตัดกันในทรงที่มีชื่อว่า slick back นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเริ่มแรกเดิมทีเราก็จะใช้วิธีการแบ่งซีกผมในช่วงระหว่างบนกับล่างนะครับ ใครที่อยากจะตัดทรงนี้ก็พยายามให้ช่างแบ่งซีกผมดีๆนะครับ หรือว่าจะไม่แบ่งก็ใช้เสยขึ้นไปด้านหลังได้เลยนะครับผม เบอร์ที่เราจะใช้ตัดนะครับผมก็จะใช้เริ่มต้นด้วยเบอร์สี่นะครับผมเพื่อในการที่จะมีช่วงระหว่างผมที่จะเสยไปด้านหลังและหัวในแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะแบนนะครับ เราก็เลยจะต้องใช้เทคนิคในการที่จะเผิดไปด้านหลังช่วยเยอะๆนะครับผมสำหรับคนที่เป็นหัวแบนสำหรับคนที่ขาบเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับว่าหัวแบนตัดทรงอะไร ผมอยากจะแนะนำว่าเป็นทรง slick back เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าท่าเลยนะครับเป็นการที่จะเอาผมด้านบนเนี่ยเสยขึ้นมาด้านหลัง แล้วเอาผมด้านหน้าในการที่จะเสริมทุยในช่วงของด้านหลังนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยก็ตัดให้มันเผินออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใช้หวีในการที่จะมาเก็บ comb over นั่นเองนะครับ เก็บให้มันแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการที่เบอร์รองไม่สามารถเข้าถึงนะครับ ใช้ควบคู่กันไปก็จะค่อนข้างที่จะเข้าท่านะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าผมไม่ได้ล้วงเข้าไปเพื่อที่จะเก็บท้ายทอยให้มันเยอะมาก เพราะว่าผมเขาแบนแล้วก็เลยต้องการที่จะเสริม ในการที่จะหุ้ยหัวเขาถุยมากยิ่งขึ้นนะครับ
หอมอะไรอ่ะ กลิ่นมันน่าดึงดูดเหลือเกิน
จะถามอะไรนักหนาฮู้
อ๋อ ก็ว่าหอมอะไร
หลังจากนั้นผมก็จะใช้วิธีการไล่กรรไกรแบบนี้นะครับ ในการที่จะเอาส่วนที่มันเกินออกนะครับผม เพื่อให้มันเป็นระนาบผมที่เราต้องการนะครับ บางที texture มันจะออกมาดูสวยกว่าปัตเตอร์เลียนอยู่พอสมควรนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมากำหนด guideline นะครับ ว่าเราจะให้อยู่ความยาวเนี่ยประมาณไหนนะครับ ผมก็จะกำหนด guideline ก่อน แล้วค่อยมาทำให้ผมมันผิวนะครับผม พอเสร็จขั้นตอนเมื่อกี้นี้แล้วเราก็จะมาทำการ เป่าผมเพื่อให้มันแห้งดูนะครับว่ามันได้ใกล้เคียงกับที่เราต้องการหรือยังแล้วก็มาทำให้ผิวครับแล้วก็ทำให้เข้าทรง เพราะบางทีผมที่เปียกอยู่เราจะไม่เห็นทรงผมที่มันแห้งนะครับผมแล้วก็เลยต้องไดให้แห้งก่อนนั่นเอง
เฮ้ย มันมีสูตรเดียวเหรอ
ไม่ได้มีสูตรเดียว มันมีหลายสูตรเนี่ย ให้อินอยู่แป๊บนึง
แล้วมันมีสูตรอะไรบ้าง
เฮ้ย จะตัดไหมผมอะ จะตัดกันนั่งนิ่งๆ
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมากันขอบให้มันอยู่ในขอบที่เราต้องการนะครับผมก็คือตั้งขอบขึ้นมาใหม่ก็ได้หรือว่าจะทำให้มัน แค่เล็มๆให้มันเข้าทรงก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับตามลักษณะของรูปผมแล้วก็ที่เราตกลงกับลูกค้าหรือว่าลูกค้าตกลงกับช่างนะครับ หลังจากที่ใกล้จะเสร็จกับทุกๆขั้นตอนแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเซตผมทำอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าในแบบคนนี้จะออกมาเป็นยังไงครับผมแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆครับอย่าลืมกดแชร์ครับผม
Where's Da Vinci?
Just give me a bag, I'll make you a million, I promise I'll do it myself. I'm setting the bar so high, you can't even reach over the shelf. You don't know what I dealt with, dawg. I was praying that I wouldn't fail. You don't know what I dealt with, dawg. I was praying that I would prevail. They was towing them two leaves, I was riding with my foolies, yeah. We was making a movie, regardless of traffic, we moving, yeah. Okay.
สูตรลับความหอมที่ทรงเสน่ห์ของช่างมันคืออะไร
การที่จะทำให้เนื้อหอม ตัดผมอย่างเดียวคงจะไม่พอแน่ งั้นขอแนะนำ นี่เลยผลิตภัณฑ์ Exit Ultra Blue Philo X บอกเลยเป็นแบรนด์ที่ผู้ชายทุกคนต้องเคยใช้เกือบทุกคน และตอนนี้เปลี่ยนโลโก้ใหม่ modern กว่าเดิม พร้อมออกสินค้าซีรีส์ใหม่ packaging ดูเท่ แค่เห็นก็น่าใช้แล้ว สินค้าทุกตัวในซีรีส์นี้เขาใช้เทคโนโลยี Philo X ซึ่งทำหน้าที่ในการดึงดูดเพศตรงข้าม ใช้แล้วมีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆแน่นอน แถมกลิ่นยังหอมไม่แพ้น้ำหอมราคาแพงๆตามห้าง แถมราคายังจับต้องได้อีกด้วย วันนี้มีมาแนะนำถึง สี่ ตัว
Exit Ultra Blue Cologne โคโลนเพิ่มเสน่ห์ความหอมดึงดูดใจด้วยความหอมแบบผู้ชายแมนๆ เท่ๆ cool ๆ ตัวที่สองเป็น Exit Ultra Blue Perfume น้ำหอมเข้มข้นกลิ่นหอมเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ฉีดเพิ่มความมั่นใจพกพาไปได้ทุกที่หอมมั่นใจยาวนานตลอดทั้งวัน ตัวต่อมาเป็น Exit Ultra Blue Deodorant Powder ผงแป้งระงับกลิ่นกายดีขึ้นถึง สอง เท่า เนื้อแป้งเนียนละเอียดลดการเกิดเหงื่อและความเปียกชื้นใต้วงแขน พร้อมความเย็นจากเมนทอล แห้งสบายยาวนานตลอดทั้งวัน บอกเลยสำหรับคนที่มีปัญหากลิ่นตัวแรงหรือวันไหนที่ต้องไปทำอะไรที่เหงื่อออก เยอะตัวนี้ช่วยได้แน่นอน ตัวสุดท้ายเป็น Exit Ultra Blue Roll On เป็นโรลออนช่วยระงับกลิ่นกาย ลดเหงื่อลดกลิ่น เย็นแห้งสบายหอมยาวนาน หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Family Mart Lotus และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ รวมไปถึงออนไลน์ที่ Shopee และ Lazada
Okay, can't complain when it comes with pain. I've been through it. They don't understand for me to die is gain. I ain't losing. I was so, so proud when I went down with the gang. We spend it all around and came back with a win. Just give me a bag, I'll make you a million, I promise I'll do it myself. I'm setting the bar so high, you can't even reach over the shelf. You don't know what I dealt with, dawg. I was praying that I wouldn't fail. You don't know what I dealt with, dawg. I was praying that I would prevail. They was towing them two leaves, I was riding with my foolies, yeah. We was making a movie, regardless of traffic, we moving, yeah. I came up from the south side, hopping the coupe with the frog eyes. I came up with the same guys, on the phone, you know it's mob ties.
I almost got signed, I don't need a deal, I promise I'll do it myself. Yeah. I came from the bottom, you know I ain't tripping, I promise I'm earning my belt. Yeah. I never slipped nor fell, hey. I never quit nor bail, hey. Promise I'm killing these rappers, but I'm just not killing myself, hey. <laughs> Uh, I gotta stick to the plans, hey. I'ma start counting these bands, hey. I'ma just pull up in the bands, hey. Don't need no label advance, hey. No, I don't care about your mans or nothing that you haters think that you can say. I'm doing my money dance and I got my ties all in the fam, hey. Yeah. <laughs> I got my ties all in the fam, hey.